สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเข้าสู่ Super Star Value ชั่วโมงพิเศษชั่วโมงนี้ทักทายกันค่ะ กับแคทมุกพระพรชากิระเจริญกุลนะคะ กับหลาย ๆ item ที่คุณผู้ชมรอคอยกันอยู่ วันนี้มาพร้อมกับราคาพิเศษกันเช่นเคย แต่จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามชมภาพตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ อีกหนึ่ง item ของเรา item นี้กับแหวนทองขาว สิบแปด เค ประดับเพชรแท้น้ำงามนะคะ เป็นยูนิเซ็กรหัสสินค้า หนึ่งสามสี่เก้าสองสาม กับราคาพิเศษช่วงนี้นะคะ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ฝากช้อปปิ้งการสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ คุณผู้ชมรีบช้อปปิ้งค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหลากหลาย item ที่นำเสนอกันในชั่วโมงนี้แน่นอนชั่วโมงดีๆชั่วโมงสุดพิเศษของเราที่นำเสนอสิ่งดีๆในราคาพิเศษนะคะ มาพร้อมแขกรับเชิญคนพิเศษของเราเช่นเคยต้อนรับกันเลยสวัสดีคุณอามค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ว่ากลับมาเจอกันกับชั่วโมงบ่ายกับแบรนด์ P Atelier คุณผู้ชมวันนี้ที่สำคัญคือวันนี้เรานำมาฝากกับสร้อยคอเงิน เก้าสองห้า งานนำเข้าจากอิตาลีครับคุณมุกไม่ต้องบอกว่าเป็นงานนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเส้นเนี่ยจำนวนจำกัดมาก แล้ววันนี้เรายังมีพลอยที่เป็น rare item เรียกว่าเป็น epic item เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทับทิมสยาม
ค่ะ
มรกตโคลัมเบีย
ค่ะ
แล้วก็ไพลินที่เป็นสี cornflower blue ครับผม
อืม แล้วราคาพิเศษมากทีนี้ถามนิดนึงว่ามีหน้าร้านไหม
ใช่ครับผม ก็ต้องบอกว่าของเราเรามีหน้าร้านที่เราสุปกติของที่ที่ที่โรงงานจะเป็นงานขายส่ง
อือฮึ
ขายส่งเป็นหลักเราไม่ได้ไม่ได้ขายปลีก
อือฮึ
นะครับผมหน้าร้านอยู่แถวเฉลิมกรุง
อ
นะครับผมก็คือืว่า
ม
ถ้าสมมติคุณลูกค้ารับของไปแล้ว เราอยากปรับไซส์หรืออะไรเงี้ยก็อาจจะไปที่หน้าร้านได้หรือแจ้งผ่านช่องก็ได้
ติดต่อสอบถามมาได้ผ่าน
ใช่ครับผม
Shop Channel ของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณผู้ชมต้องรีบนะ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดราคาแบบนี้นะคะ เราไม่มีขายปลีกและขายส่งเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะขายส่งก็ราคาสูงกว่านี้อ่ะมาที่เส้นแรกของเราเส้นนี้ค่ะ
ใช่ครับผม
คุณผู้ชม เขาเป็น Super Star Value ที่ราคาน่ารักมากๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะกับสร้อยคอเงิน เก้าสองห้า ชุบทอง สิบแปด เค เรียนแจ้งนะเส้นนี้ไม่ใช่สองกษัตริย์นะ เพราะจากตาเห็นก็รู้ว่าคือสามกษัตริย์เพราะเขามีตัวยืนเขามีตัวยืนของเขาอยู่นะคะ คุณผู้ชมค่ะค่ะ
กับแบบว่าเสื้อคอเปิดหน่อย
อือฮึ
คุณผู้ชมสวยมากความระยิบระยับต้องบอกว่าความระยิบระยับเนี้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวที่เดี๋ยวที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าเราเห็นจากในจอเนี่ย
ค่ะ
ยังสวยไม่เท่าของจริงนะ
ค่ะ
เมื่อก่อนที่ก่อนที่
นะคะ มามาเป็นเส้นแล้วด้วย
ใช่ครับผม
นะคะ ยังเป็นก้อนเงินอยู่เลย
เนื้อเงินเป็นก้อนยังไม่รวมค่าแรงใดๆเนี่ยก็กลายมาเป็นพันแล้ว
อ่า ถูกต้อง วันนี้คุณผู้ชมชุบทองด้วย สามกษัตริย์ด้วย ขึ้นลายมาแล้วเรียบร้อยด้วย พันเก้า
พันเก้าคุณมุกรู้ไหมว่า
หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
ค่าสร้อยค่าชุบสร้อยปัจจุบันถ้าสมมติเรามีสร้อยอยู่สร้อยเดิมอยู่แล้วอะเราไปให้ร้านชุบอะค่าชุบสร้อยคอเริ่มต้นพันแล้วนะครับ
อืม เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้นะไซส์เนี้ยประมาณพันกว่าบาทอย่างไซส์
อ่า
เอส เอส วี ก็ต้องมีประมาณ เกือบ สองพันค่าชุบ
อ่าฮะ
ซึ่งวันนี้เราคุณผู้ชมเรามาฝากกันเรียกได้ว่าราคาชิดทุน
ค่ะ
ชิดทุนจริงๆกับราคาแบบนี้ หาซื้อข้างนอกไม่มีทางได้ราคานี้แล้วลายที่นำมาฝากวันนี้เป็นลายใหม่ล่าสุด
ค่ะ
ยังไม่มีเคยมีใครขายที่ไหนนะครับ เป็นลายที่เพิ่งเปิดตัว ไม่ว่าจะเป็นสร้อยตัวหนึ่ง
ผู้หญิงก็เป็นแหวนแทนแต่งงานได้
ใช่ครับผมเพื่อคุณผู้หญิงบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ชอบใส่แหวนที่ชูแล้วก็เกี่ยวเสื้อผ้ารำคาญ
ค่ะ
แบบนี้จะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจและ detail วันนี้นอกจากเพชรที่อยู่ชุดข้างหน้าแล้วเนี่ยเรายังมีฝังเพชรที่เป็นบาเก็ตไว้ด้านข้างอีกคุณมุก
อือหือนี่ไง
นะครับผม แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทรงแบบว่าทรง masculine หน่อย
แล้วสองข้าง
จะเป็นทรงแบบว่าเหมือนทรงปลอกมีดที่ใส่แล้วเต็มนิ้วคุณผู้ชมแล้วด้าน
ค่ะ
ด้วยรายละเอียดของงานด้านท้องแหวนปกติจะไม่มีใครทำเก็บแกลเลอรี่แบบนี้อันนี้เราเก็บงานมาเรียบร้อยเพราะว่าเป็นเทคนิคแบบงานยุโรปงานส่งออกครับคุณผู้ชม
ใช่ มันเหมือนแบบเทคนิคพลอยสีอะ
ใช่ครับผม
จริงๆเพราะส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานเพชรอะเขาจะไม่ค่อยเก็บตัวเรือนกันด้านล่างแบบนี้ไม่มีรองลายแบบนี้
ใช่ครับผม
นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วอย่างที่บอกไปว่าเนี่ยมองแบบนี้คือหนึ่งกะรัตครึ่งนะ
คือไซส์เทียบเท่าหนึ่งกะรัตครึ่งต้องบอกว่าถ้าวันนี้ถ้าเราซื้อเพชรหนึ่งกะรัตครึ่งน้ำเก้าสิบแปด
อ่า
วี เอส Emerald Cut เม็ดหนึ่งประมาณ สี่แสน
ค่ะ
แต่วันนี้เราคุณผู้ชมจ่ายไม่ถึง เจ็ดหมื่นแต่ได้เพชรที่เทียบเท่าหน้าตาเหมือนกะรัตครึ่ง
อือหือ ใช่คือมันพิเศษมากราคาดีมากคุณผู้ชมค่ะมาแบบราคาสุดพิเศษเลยแล้วเป็นไวโก
อันนี้เป็น white gold สิบแปด
เป็นไวโก
เค คุณผู้ชม เป็นตัวเรือนทองคำขาว
ค่ะ
สิบแปด เค แล้วก็ชุบโรเดียมมาอีกหนึ่งชั้นเพื่อความเงางาม ความคงทนของตัวเรือนให้เพิ่มให้ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับครับคุณผู้ชม
แล้วคือดูสะท้อนเห็นหน้าเลยอะ
เนี่ยแล้ววงนี้ต้องบอกว่า
สะท้อนเห็นหน้าเลยสวยมาก
เขาเป็นเขาเป็นแบบของเขาจะมีความเรียบหรูดูโก้นะครับผมใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง หรือบางท่านจะอุ๊ยอยากได้แบบของคุณผู้หญิงด้วย แล้วก็มีแบบใกล้เคียงกันสำหรับคุณผู้หญิงเหมือนกัน
ค่ะ
สามารถรับเป็นแหวนคู่ก็ได้
สอบถามได้สอบถามเพิ่มเติมได้แต่วงเนี้ยเรามีแค่สองวงไซส์อะไรก็ได้ตั้งแต่ สี่สิบเก้าถึงหกสิบ เพราะฉะนั้นจะเป็น สี่สิบเก้า ครึ่งนะคะ ห้าสิบ ได้หมดเลยคุณผู้ชม
ก็คือซอยย่อยซอยย่อยใส่ได้เลยห้าเอ็ดห้าสองแจ้งได้เลย
ได้หมดเลยตามนิ้วคุณให้มันเป๊ะ
ใช่ครับผม
นะคะคุณผู้ชมค่ะ สี่สิบเก้าถึงหกสิบ ไซส์ตั้งแต่คุณผู้หญิงนิ้วเล็กไปจนถึงคุณผู้ชายในราคา หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทใครมีแผนแต่งงานใครมีแผนมั่นคุณผู้ชมค่ะวงนี้ราคาดีไม่แตะแสนตกแสนเยอะนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากรีบช้อปปิ้งกันด้วยมีแค่สองวงเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมตอนนี้กันมาขออนุญาตไปกันที่อีกหนึ่ง item ของเรา item นี้ item นี้เป็นงานทับทิมทับทิมสยามเผาเก่าจริงไหมคุณอาม
ใช่ครับผมเป็นทับทิมสยามเผาเก่าไซส์ หนึ่งจุดสามแปด กะรัตที่ผ่านมาผมเอาทับทิมสยามมาฝากกันกับแบรนด์พานาคอลเลกชันต้องบอกว่าเมื่อประมาณสัก
ค่ะ อือฮึ
สามสี่ ปีที่แล้วเนาะแล้วเราไม่มีทับทิมสยามมาฝากกัน
ค่ะ
สอง ปีได้
อือฮึ
นะครับวันนี้เรานำกลับมาฝากคุณผู้ชมใหม่แค่ชิ้นเดียว
ค่ะ
ชิ้นเดียวเท่านั้นคุณมุก
หนึ่งชิ้นเพราะพลอยมีเม็ดเดียวทับทิมสยามเผาเก่าคุณผู้ชมค่ะ แค่พลอยร่วงก็ราคาจับยากแล้วด้วยสีสันคุณภาพแบบนี้คือสวยมาก
สวยมากต้องบอกว่าทับทิมสยามเนี่ยเป็นทับทิมที่มี character พิเศษคือเนื้อใสกว่าแหล่งอื่น
ค่ะ อือหือ
ตำหนิน้อยและค่อนข้างสะอาดนะครับแต่ว่าตำหนิธรรมชาติยังไงก็ต้องมีนะต้องขอย้ำตรงนี้แล้วก็
อืม อือหือ ค่ะ
อันนี้เป็นเผาเก่าเผาเก่าคือเป็นกระบวนการที่เราใช้ความร้อนอย่างเดียว
อ่ะแค่ฮีทเขานิดเดียว
ในการ แค่ฮีทเขาเพื่อให้ให้เขาสะอาดขึ้นนะครับผม
อ่ะ เท่านั้นความร้อนอย่างเดียวแล้วและณตอนนี้การหุงพลอยในรูปแบบนี้ทำได้แค่ที่เรา
ใช่ครับผม
ที่ไทยเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมต่างชาติเขาทำไม่เป็นนะเขาทำไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะมันเป็นเทคนิคพิเศษของเรา แล้วอย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวเรือนแพลตินัมนะคะคุณผู้ชมค่ะและวันนี้ราคาคือพิเศษมากคุณอาจจะเอ๊ะแพลตินัมคืออะไรหลายท่านอาจจะยังแบบไม่เข้าใจ ต้องบอกว่าแพงกว่าทองทุกสิ่งในโลก
แพลทินัมเขาเป็นโลหะมีค่าที่ราคาสูงมากและจำนวนในโลกน้อยมาก
ใช่ ค่ะ อืมนะคะคุณผู้ชม
คือฮีทแค่เผาไล่สิ่งสกปรกออกเท่านั้นเอง
แค่นั้นเองเท่านั้นแล้วการเผาเก่าอ่ะอย่างที่มุกบอกว่ามันคุมอุณหภูมิไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะต้องมีประสบการณ์สูงมากๆถึงจะได้พลอยที่สวยสวย
ไม่แบนติดนิ้วนะครับผม
อือหือ แต่ก็ไม่โซเรแทจนเกินไป
ใช่ครับ
ไม่ได้ชูจนเกินไปเป็นความเรียบหรูที่ดูแพงและราคาดีมากๆคุณผู้ชมค่ะดู
เจนมากขึ้น
ค่ะ
และประกายของตัวเพชรเรียกได้ว่าขับให้มรกตดูโดดเด่นขึ้นไปอีกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยคุณผู้ชมผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์อยากสะสมช่วยส่งเสริมให้ตัวมรกตเขาโดดเด่นเนี่ยน้องนางแบบใส่มา
มันเห็นชัดเลยความสวย ค่ะ สวยมาก
มองจากระยะไกลสีเขียวสะดุดตามาก
ใช่คือเอาง่ายๆว่าตอนแรกอะตอนที่จับ
แล้วก็สีเป็นเฉด Cornflower Blue ซึ่งเป็นเฉดที่นิยมและเป็นที่ต้องการตลาดโลกมากๆนะครับ
มากเลย Cornflower Blue คุณผู้ชมค่ะแล้วเนื้อสวยน้ำใสเนื้อแก้วไฟดีเพราะฉะนั้นแล้วชั่วโมงนี้ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทพลอยร่วงเถอะจริงแต่วันนี้ลองเพชรมาให้คุณด้วยแล้วมีวงเดียว
แล้วอันนี้เป็นทรงหยดน้ำอ้วนๆหน่อยก็เรียกว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับผมใส่ขึ้นมาทรงแบบนี้จะดูสวยดูเก๋ไม่ซ้ำใครเพราะว่า
ค่ะ อืม อืม
ปกติพลอยทรงไข่อะไรท่านจะมีแล้วก็อาจจะเบื่อบ้างอะไรบ้างอันนี้เราเลือกพลอยหยดน้ำเจอะไรเป็นทรงหยดน้ำซึ่งออกเป็นทรงเกือบสามเหลี่ยมนะครับผมเป็นทรงพิเศษทรงพิเศษที่ปกติจะเจอคัดแบบนี้กับแบรนด์ใหญ่ๆคุณมุก
ค่ะใช่ อ่า ค่ะ
เนี่ยล่าสุดผมดูของแบรนด์ตัว บี เนาะแบรนด์อิตาลีก็มีทรงนี้แล้วนะครับแล้วก็สีคุณผู้ชมสีต้องบอกว่าเป็นสีน้ำเงินที่
อืม สวยมาก
หาที่ไหนไม่ได้นะ Cornflower Blue สีชัด
สีราชนิกูลอังกฤษมาก
ไฟดี ใช่ครับ
มากๆคุณผู้ชมค่ะวันนี้แต่ราคาคือพิเศษมากราคาควรแสนจริงๆต่อให้เป็นที่ Shop Channel ก็เถอะราคาควรแสนแต่วันนี้คือราคาครึ่งแสนค่ะ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแล้วมีวงเดียวที่พร้อมส่งเลยถ้าคุณนิวไซส์ห้าสิบสองนะเราพร้อมส่งทันทีเลยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นไซส์อื่นนะคะรอนิดเดียวคุณผู้ชมแต่มีวงเดียวนะ
มีวงเดียวเท่านั้น
หนึ่งวงเท่านั้นใครโทรก่อนได้ก่อนตั้งแต่ไซส์สี่สิบเก้าถึงไซส์ห้าสิบห้าค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขออนุญาตโชว์สามกษัตริย์ของเราอ่ะเริ่มต้นจากวงที่อันนี้แพงสุด
แพงสุดนะอ่ะ
อันนี้อย่างนี้ก่อนอ่ามาเป็นทับทิมแล้วก็มรกตเรียงถูกไหมคะ
มรกต
ถูกไหม
ถูกครับผมแพงสุดใช่ฮะ
มรกตแพงสุด อ่ามรกตแพงสุดมรกต หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ซึ่ง
บาทสามกะรัตนะคะคือตกตกสามกะรัตนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวแต่ก็คือหน้าเขาอะความใหญ่ของเขาคือสามกะรัตแล้วแต่พอวัดน้ำหนักออกมามวลอะคือสองกะรัต
สองจุดเก้าสองนะครับผม
อ่าจุดเก้าสองแล้วก็ตัวทับทิมทับทิม
ทับทิมหนึ่งหนึ่งกะรัตครึ่งกะรัตกว่าๆนะครับผมทับทิมหน้าใหญ่มากทับทิมกะรัตหนึ่งจุดสามแปดถ้าผมจำไม่ผิด
อ่า ใช่ กะรัตกว่า ใช่ หนึ่งจุดสามแปด ใช่ค่ะ
ครับผม
หนึ่งจุดสามแปด เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสยาม
ทับทิมสยามซึ่ง
สวยมาก
ทั้งมรกตโคลัมเบียและสยามเป็น epic item ที่ทุกวันนี้หาของไม่ได้แล้วจริงๆ
ค่ะ
นะครับหรือว่า ไพลินจากมาดากัสการ์ที่เป็นสี cornflower blue เป็นสีที่ไม่เจอใน
ค่ะ
แอฟริกาเป็นสีที่หายากมากต้องบอกว่าสีนี้เป็นสีที่
อ่ะไม่ใช่ว่าเงินไม่ขึ้นนะเงินขึ้นกว่าด้วย
เงินก็ขึ้นด้วย เงินนี่คือขึ้นมาต้องบอกว่าโรงงานที่ทำงานเงินนะของเพื่อนๆกันทุกคนบ่นหมดว่า
อือหือ
เงินขึ้นมากกว่าทองอีก
ใช่เพราะมุกเคยได้ยินคุณอามด้วยเราบอกว่าเวลาทองขึ้นอ่ะเงินมันจะขึ้นกว่าสองเท่า
เงินมันจะขึ้นตามใช่ครับแล้ววันนี้เงินราคาเงินคือเปอร์เซ็นต์การขึ้นเนี่ยแซงหน้าทองไปแล้ว
อ่า อือหือนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ทีเนี้ยต้องต้องบอกว่าในอนาคตข้างหน้างานเงินเขาจะมีมูลค่าที่ต้องสะสม
ใช่ครับผม
แล้วก็เขาเริ่มสะสมเงินก้อนกันแล้วด้วยตอนเนี้ย
ใช่แล้วแล้วผมอะเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยทองมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆและเงินก็จะแพงขึ้นตามนะแต่ว่าพอเราจะมีกำลังซื้อทองก็จะมาซื้อเงินแทนทีนี้บือกบอกคุณผู้ชมว่าใครอยากสะสมอยากลงทุนซื้อทองซื้อทองแท่ง
อ ม
แล้วเครื่องประดับใช้เป็นงานเงินเก้าสองห้าคุณผู้ชมคุ้มมาก
ค่ะ จริงอันนี้คือเรื่องจริงเพราะตอนนี้มันเป็นเทคโนโลยีพิเศษแล้วคุณผู้ชมค่ะที่ตัวเรือนเป็นเงินแท้เก้าสองห้าซึ่งจริงอ่ะด้านนอกถ้าไม่ใช่ร้านเพชรทองทั่วไปนะคะคุณผู้ชมเขาก็ทำกันไม่ได้อยู่
ใช่ครับผม
ส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์เงินไม่ถึงแต่วันนี้คือเป็น Silver Sterling เก้าสองห้าและชุบทองให้กับคุณและที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะเขาเป็นทองอิตาลีเขาบริจาคบอกอ่าเขาทำจากอ่า
เป็นงานนำเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำจากประเทศอิตาลีทั้งหมดนะครับทุกขั้นตอนมาจากอิตาลีนะครับวันนี้คือ
ใช่ ค่ะ
เรากว่าเราจะได้ของมาคุณผู้ชมที่ผมเรียนนะเราจองกันข้ามปี
ค่ะ
จองกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเพิ่งได้ของมาฝากคุณผู้ชมกันต้องว่าของเนี่ยเพิ่ง landing กรุงเทพเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะครับเนี่ย
แล้วก็มาเลย
แล้วก็มาเลย
สดสดร้อนๆกันวันนี้จับยังอุ่นๆเครื่องอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะฝากรีบช้อปปิ้งผลิตและนำเข้าจากอิตาลี
ใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใต้ความสวยที่มาในราคาหลักพันต้น Super Star Value ยาว หกสิบ เซนนะคะ สามพันแปดร้อย เส้นนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะคุณผู้ชมค่ะเล็กกว่านิดนึงแต่บอกได้เลยว่าเป็นลายตันไม่ใช่แบบเป็นเป็นลายโป่งเนาะนะคะแข็งแรงทนทานแน่นอนสำหรับชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วกราบขอบพระคุณคุณอามากๆนำสิ่งดีมานำเสนอกันแล้วก็ลาไปพร้อมๆกันสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ